ชีวิตคนเรามีอะไรอ่ะฝ่าเท้าก็ต้องขาใช่ไหมเดินให้ได้
กูถามมึงนิดนึงไว้เพื่อนทุบฝ่าเท้าเพื่ออะไร
เพื่อให้เลือดเส้นเลือดปลายประสาท ที่ควบคุมทั้งหมด เข้ามาอยู่ จุดศูนย์รวม
อืม
นะ ทำไมชีวิตคนเรามันต้องมีสองขาล่ะ
อืมกู
ก็ขาเราสำคัญที่สุดไงถึงเดินได้ไง
ก็ถ้ามีขาเดียวแม่งเดินไม่ได้อยู่แล้ว
เดินได้สิมีไม้เท้ามี walker เพื่ออะไรอ่ะ
อืม
ใช่ป่ะ
โอ้
แต่ถึงแม้จะสูญเสียขาไปนะเพื่อน ก็ยังมีสองแขนสองขาเอ้ยไม่ใช่สองแขนและหนึ่งสมองอยู่
กูหมายถึงกูหมายถึงกูหมายถึงว่า
แล้วคนพิการเขาไม่มีแขนไม่มีขาเขาสู้ชีวิตป่ะ
อืมอ่าถ้างั้นกูไม่คุยแล้วเดี๋ยวมึงคุยกับไอ้เหยินแล้วกัน
นั่นคือประเด็นที่กูบอก เอออย่าลึก อย่าลึกไปเดี๋ยวไม่ดี
เดี๋ยวมึงคุยเดี๋ยวมึงคุยกับไอ้เหยิน
นะครับอันนี้ขออนุญาตนะครับเนี่ยก็นวด ก็ไล่ไปอย่างนี้ตรงกับกระปูนี่ไม่ต้องนะ <laughs>